บรรยากาศที่โดยรวมครับ 3 งาน 64 ตารางวาครับ เจ้าหน้าที่มาวัดรางที่นะครับ แล้วก็จะมีที่บริเวณนี้คือที่หัวไร่ปลายนานะครับ ซึ่งเกินทั้งหมดก็รวมเกิน 1 ไร่อยู่แล้วครับผม ก็ปลูกพริกปลูกอะไรได้ครับ ตรงที่หัวไร่ปลายนา ไม่สามารถปลูกบ้านได้อย่างเดียวครับ ที่ก็คือเป็นของแถมไปครับ นี่ฮะบรรยากาศที่โดยรวมครับ วันนี้จะมีปักป้ายทางเข้าด้วยครับ ห่างจากถนน 331 ประมาณไม่ถึง 100 เมตรครับ ทางเข้ามาก็คือมีระยะกว้างประมาณ 6 เมตร กว้างมาก